สวัสดีครับ ทุกท่านวันนี้ก็ เช่นเคยนะครับ พามาติดตั้ง ชุดไฟนอนนานะครับ ของเราก็เหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่สองลูก แบตเตอรี่สองลูกนี้เป็นของลูกค้านะครับ ของเราก็เอามาติดตั้งให้มีอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ charger แล้วก็ชุดปลั๊กครับปลั๊กไฟ มีเบรกเกอร์ มีคัทเอาท์ แล้วก็ปลั๊กปลั๊กไฟ สามตัวแล้วครับ แล้วก็สวิตช์ไฟสองตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแผงนะครับ แผงอยู่ข้างบนนะครับ แผงตรงนี้ น่าจะ ประมาณสามสิบกว่าโวลต์นะครับ ไฟอยู่แอมป์อยู่ที่ เจ็ดแอมป์นะครับ เพราะว่าลองวัดดูแล้ว เพราะอยู่ข้างบนดูไม่ได้ว่า แมมเพจมันเท่าไหร่นะครับ ชุดนี้ก็ เขาทำปั๊มน้ำเป็นปั๊มชักนะครับ แต่ว่าเราถอดถอดทิ้งเรามาใส่เอ่อ ปั๊ม submerse หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่เราลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ แผงของเราก็อยู่ตรงนู้นครับ สิบสองแผงนะครับ อยู่ไกลๆนู้น ตรงนู้นเลยครับ สิบสองแผงที่เราใช้ไป สิบสองแผงตรงนี้เรา เอ่อเราอนุกรมสองแผ่นนะครับ อนุกรมสองแผ่น อย่างละสองอย่างละสองแล้วก็ขนานนะครับ ให้มันเหลือหก ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่ร้านนิคมบันเทิงโซล่าเซลล์นะครับ เบอร์โทรจะทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับ ไม่เข้าใจอะไรก็โทรสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ นี่วันนี้มากับช่างเต๋าสองคนนะครับ ช่างเค้กไม่ได้มาด้วยนะครับ ดูช่างเต๋ายอดมาก วันนี้ออกมางานออกงานมาสองคนนะครับ ปกติจะมาสามสามคนนะครับ เป็นทีม วันนี้ช่างเค้กไม่ว่าง แล้วครับไปดูขั้นตอนต่อไปมาทดสอบ
ก็จะมา
อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ โดยใช้ลูกหมูครับ ไม่แน่ใจว่าลูกหมูตรงนี้กี่วัตต์นะครับ แรงนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ น่าจะไม่เกินหกร้อยวัตต์นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่อินเวอร์เตอร์ของเรานี่ สองพัน วัตต์นะครับ ดูครับ สองพัน วัตต์ แต่ว่าที่จริงแล้ว สองพัน วัตต์แล้ว ไม่น่าจะถึง สองพัน วัตต์ครับ ส่วนมากแล้วก็ส่วนมากเขาเขียนหลอกๆมาครับอินเวอร์เตอร์พวกนี้ ถ้าจะให้ถึง พันวัตต์จริงๆอ่ะ หรือ สองพัน วัตต์จริงๆต้องตัวใหญ่กว่านี้นะครับ วัตต์แท้นะครับ ที่ผมทำมา ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นั่นวัตต์แท้นะครับ วัตต์เต็มเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่วัตต์เต็มนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ เพราะลูกหมูตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่วัตต์นะครับ น่าจะอยู่ที่ห้าร้อยหรือหกร้อยวัตต์นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่สำหรับใช้เครื่องเชื่อมนะไม่แนะนำครับ เครื่องเชื่อมนี่ไม่ได้ครับ มันจะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในเสียหายได้ครับ เพราะว่ามันใช้ไฟเยอะครับ ครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับครับ ขั้นตอนนี้ก็ ติดตั้งหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้ไฟแบตโดยตรงนะครับ คีบแบตโดยตรงนะครับ คีบลูกเดียว สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้ได้ทั้งคืนครับ ถึงสว่างยังไม่หมดครับ สบายมากครับตัวนี้ประหยัดไฟ หลอด แอล อี ดี ครับ ครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ หลอดไฟสองหลอดนะครับ ด้านล่างหลอดหนึ่งครับ ข้างบนหลอดหนึ่งครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ ใช้เป็นหัวคีบนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ดูไฟครับ สว่างดีนะครับ สบายสบาย ประหยัดไฟด้วย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ นิคมบันเทิงโซล่าเซลล์นะครับ เบอร์โทรตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ